พี่เองเดาว่าเชื่อว่าเนี่ยทรัมป์เนี่ยน่าจะอยากได้ TikTok นะคือ TikTok เนี่ยคืออะไรมันคือโซเชียลแพลตฟอร์มอย่างหนึ่งถูกไหมซึ่งได้รับความนิยมอย่างมาก
ค่ะ
ใช่ไหม ถ้าตกไปอยู่ในมือของกลุ่มทุนอะไรก็ไม่รู้โดยเฉพาะกลุ่มทุนที่สนับสนุนเดโมแครตเนี่ยมันจะเป็นยังไง มันมีผลในทางการเมืองเนาะ นะถูกไหมงั้นถ้าตั้ง
ค่ะ
assumption อย่างนี้พี่ว่ามัน make sense นะว่าทรัมป์เนี่ยจะไม่ยอมให้ TikTok ไปอยู่ในกลุ่มจะอยู่ในมือของกลุ่มทุนเดโมแครต นะในขณะที่จีนเนี่ยที่ไง TikTok สมมุติว่ามันจะต้องขายจริงเขาจะต้องเป็นคนที่จีนเนี่ยยอมรับถูกไหม เพราะฉะนั้นชื่อหนึ่งที่ปรากฏในเรื่องนี้สำหรับพี่ตลอดมาเนี่ยไม่มีอะไรที่พ้นจาก elon musk ไม่มีอะไรที่พ้นจาก elon musk นะทีนี้
ค่ะ
ผมก็บอกว่าเฮ้ยทรัมป์ทะเลาะกับอีลอนนี่ทรัมป์ทะเลาะกับอีลอนพี่เลยตั้งคำถามเรื่องนี้มาก่อนว่าเขาทะเลาะกันเนี่ยจริงหรือ
อืม ก่อนหน้านี้มีความ ขัดแย้งกัน
เขาทะเลาะกันจริงหรือเขาทะเลาะกันเรื่องอะไร
ค่ะ
เรื่องอีลอนเนี่ยไม่พอใจ One Big Beautiful Bill เพราะทำให้สหรัฐเนี่ยขาดดุลการคลังมีเป็นหนี้เป็นสินจริงหรือ นักธุรกิจอย่าง elon musk จะมาแคร์อะไรกับเรื่องของการขาดดุลงบประมาณซึ่งธุรกิจต่างๆได้ประโยชน์ทั่วไปหมด ถ้าไปรัดเข็มขัดลดการขาดดุลงบประมาณจริงๆอย่างที่เขาพยายามทำฉากหน้าที่เขาพยายามทำดอสอ่ะมันจะเป็นยังไงเศรษฐกิจแย่ไม่มีอะไรใช้จ่ายใครจะมาซื้อรถของเขา ถูกปะเรื่องอีลอนไปแคร์มากมายจะเป็นจะตายกับเรื่องขาดดุลงบประมาณสหรัฐเนี่ยพี่ไม่เชื่อเลย นะแล้วคิดว่ามันเป็นเรื่องที่เขาใช้ในการแยกกับทรัมป์ชั่วคราว นะเพราะว่าถ้าเขายังตัวติดหนึบกับทรัมป์เนี่ยแล้วเขาจะเอา TikTok ไปได้ยังไงมีแรงต้านมหาศาลถูกไหมครับเพราะว่าเขาเป็นเจ้าของอีลอนเป็นเจ้าของ X Twitter เนาะ
ค่ะ
เป็นโซเชียลแพลตฟอร์มถูกไหมถ้าได้ TikTok ไปอีกเป็นไงผูกขาดสามารถบิดเบือนผลเลือกตั้งเข้าทางทำได้ถูกไหม เพราะฉะนั้นเขาอาจจะต้องแยกกันสักพักไหม แล้วก็ไปเอา TikTok มาให้ได้ ภายใน17 กันยา แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากัน ดีไหมพี่ยังไม่เห็นชื่ออื่นนะนอกจาก elon musk ที่จีนจะยอมรับ นะ assumption เป็นอย่างนี้นะไม่ว่าอีลอนจะได้ TikTok หรือเปล่าอันนี้เป็นเรื่องของการคาดเดาหลายชั้นนะ
เท่ากับว่าภาพของก่อนหน้านี้ที่มันมีข่าวความขัดแย้งระหว่างโดนัลด์ทรัมป์กับ Elon Musk เนี่ยค่ะมันก็เหมือนเป็นการเป็นละครชั่วคราว ตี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 กันงอนงอนกันแล้วก็แยกกันก่อนเพื่อจะหาทางไปดิว TikTok ให้กลับมาได้แล้วหลังจากนั้นค่อยว่ากันว่าความสัมพันธ์จะเป็นยังไงต่อ
ใช่อันนี้ออกแนว conspiracy นะแต่พี่คิดอย่างนี้จริงๆแล้วก็
พี่ณัฐฐามองอย่างนี้
สรุปสุดท้ายในเรื่องนี้พี่ตั้งคำถามแล้วไปคิดดูแล้วกันว่า elon musk เป็นนักธุรกิจเขาอยากเป็นศัตรูกับนักการเมืองผู้ทรงอิทธิพลที่สุดในอเมริกาและในโลกหรือเปล่านักธุรกิจนะอยากเป็นศัตรูกับนักการเมืองเบอร์นี้หรือเปล่าทำเป็นนักการเมืองและเป็นนักธุรกิจด้วยถ้าเป็นนักการเมืองเนี่ยเขาอยากเป็นศัตรูกับนักธุรกิจที่รวยที่สุดในโลกหรือเปล่าเป็นเจ้า
ค่ะ
AI ซึ่งสำคัญมากนะตอนนี้ ถูกไหมเพราะฉะนั้นสองคนนี้
ค่ะ
ที่แทบจะฟันธงได้เลยว่าเขาไม่มีทางเป็นศัตรูกัน นะสิ่งที่เราเห็นกับความเป็นจริงที่ว่ามันขัดแย้งกันอย่างรุนแรงนะครับ